JK โนขอนำเสนอบ้านมือสองให้ท่านได้รับชมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ อยู่ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางวาค่ะ มีบ้าน 2 ชั้น 1 หลัง มีโฮมออฟฟิศ 1 ห้องใหญ่ 1 ห้องนะคะ ซึ่งตรงนี้สร้างใหม่นะคะทุกท่าน มีที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถยนต์ได้ 3 คันด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้กับกาดฝรั่งแม่ริม อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอแม่ริม อยู่ใกล้ปตท.แม่ริม ทางขึ้นม่อนแจ่มค่ะ อยู่ใกล้ Macro แม่ริมนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลดารารัศมี ราคา 2,900,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คุยโดยตรงนัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่ด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพแวดล้อมและเอกสารต่างๆให้ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ